โอ้ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนเดิมจิมมี่เดเจนะครับ โอ้โหโหเย้หลังจากที่ผ่านมาตั้งหลายสัปดาห์ครับในที่สุด ผมได้จะได้รีวิว Wolverine <laughs> โอเค ก็ขอโทษที่ผมหายไปนานนะครับ เพราะช่วงนั้นก็วันสงกรานต์ด้วยกับหลายอย่างด้วยนะช่วงที่ผมไม่ว่างนะท่านผู้ชม โอเค พูดถึง Wolverine นะที่ผมอ่ะที่จริงเนี่ยผมได้ Wolverine นานแล้วละอ่ะประมาณต้นเดือนเมษาต้นต้นเดือนเมษานะครับ ถ้าถามว่าผมควักกระตังในกระเป๋าไหมใช่ผมควักประมาณสักนิดเดียวเองครับสามศูนย์ศูนย์บาทนะ <laughs> ถึงได้ปลดล็อกมัน ก็ผมต้องการรีวิวเร็วๆนี้ก็ได้รีวิวแล้วนะครับ โอเค พูดถึงการรีวิวนะคราวก่อนที่ผมรีวิวฮีโร่นะอย่างเช่น ตัวต่อผมรีวิวในการต่อสู้ พี วี พี ตัวตุ่นผมรีวิวในการต่อสู้ สอง วี สอง เลเวียทันผมรีวิวในการต่อสู้ เอ ไอ ช่วงนั้นผมทดสอบในเซิร์ฟทดลอง แต่ผมไม่ทดสอบในเซิร์ฟทดลองสำหรับ Wolverine นะ ผมก็เลยอ่ะมาทดสอบในการ replay การต่อสู้ เพราะว่าการ replay การต่อสู้ทุกวันนี้สามารถ replay ได้ ซึ่งผมจะมีคู่หูคนเดิมของผมนะครับนั่นคือมิสเตอร์คิมนะครับ โอเคไหนวะ เออ ที่จริงท่านผู้ชมบอกว่าจะเอาเอาเวลสู้กับต่อต้านเวลยี่สิบใช่ไหม ไม่ใช่ครับ ผมจะอ่าทดสอบกับเขาตอนที่เขาเวลสิบเอ็ดของฝ่ายสมาพันธ์ อย่าดูถูกนะ เวลสิบเอ็ดเขาเนี่ยเกือบตันทุกอย่างนะ <laughs> ก็มาทดสอบทำไมทุกคนบางคนอาจจะถามว่าพี่ฮะทำไมต้องมาทดสอบกับเวลสิบเอ็ดที่เกือบตันล่ะครับ ผมบอกไว้ก่อนว่า Wolverine เนี่ยการที่ผมเนี่ยไม่อัพ Wolverine เห็นไหมครับเวลศูนย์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 ผมต้องกะต้องการทดสอบประสิทธิภาพมันโดยที่ไม่อัปเกรดมัน เพราะผมอยากรู้ว่ามันเนี่ยจะมีอ่าอะไรล่ะ ประโยชน์หรือแข็งแกร่งขนาดไหนนะครับ ก็การที่เอาตัว Wolverine เวลศูนย์ทุกอย่างไปตึงหนึ่งกับ หรือว่าไปเชิญหน้ากับบางหน่วยที่จะอัพตันเวลสิบเอ็ดเนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ก็คือนี่ขนาดไม่อัพนะครับ ถ้าเกิดคุณอัพเนี่ยบอกเลยว่า เละสมาพันธ์เละโอเค เพื่อการเสียเวลาผมจะอธิบายสำหรับ Wolverine นะ Wolverine ยานพาหนะต่อสู้สากล หมายความว่าไงต่อสู้สากล แบบอเนกประสงค์เหรอผมเข้าใจว่า Wolverine เนี่ยมันสามารถยิงเครื่องบินและอากาศได้ นะครับก็อาจจะไม่แปลกแล้วมั้งโอเคเวลตอนอ่าตอนนี้คือทุกอย่างเวลสูงหมดนะนะเลือด สี่พันห้าร้อย ท่านผู้ชมสังเกตอะไรไหมเลือด สี่พันห้าร้อย ตัวต่อ สี่พันหนึ่งร้อย ไอ้ฮาอัพไปตั้ง สิบสอง เวลแม่งยังยังไม่ถึง สี่พันห้าร้อย Wolverine เวลสุดไอ้โอ้ shit เอ้ยแม่ง สี่พันห้าร้อย เลยเหรอตัวตุนไม่แปลกตัวตุนเลือดเลือดเยอะอยู่แล้ว สี่พันห้าร้อย ถ้าไป วัดกับหน่วยอื่นนะจากว่ายังไม่ถึงเลย รถต่อตั้งแต่ยังไม่ถึงเลย โอ้ my ก็โอเคแต่ว่าเครื่องบินทิ้งระเบิด เอ่อเลือดเยอะกว่า โอเคอ่าโอเคก็ไม่แปลกสู้คือท่านผู้ชมคิดเหมือนผมนะ Wolverine เนี่ยเลือดเยอะกว่าจากัวแต่ข้อเสียคือมันเป็นเกาะสองเห็นไหมครับ เกาะสองเกาะสองก็คือเป็นเกาะเดียวกันกับรถลาดตระเวนกับอาร์มาดิโลกับรถต่ออากาศยานนะครับเกาะเดียวกันนะครับเห็นไหมเกาะอันเดียวกันเป๊ะเลย หมายความว่าถ้าเราชมเราไปดูที่อ่าถ้าเกิดถามว่ามันจะรอดจากการถูกโจมตีด้วยเครื่องบินไหม ผมบอกเลยว่าเครื่องบินจะเสียโอกาสตรงนี้ครับนั่นก็คือสังเกตที่จรวดทั้งสองฝ่ายนะครับจะเห็นได้ว่าความเสียหายเกาะสองจะน้อยกว่านะครับเห็นไหมครับเห็นไหมเกาะสามอ่ะเพราะความเสียหายหลักๆของมันคือเกาะสามแต่ความเสียหายรองก็คือเกาะสองเกาะหนึ่งเนี่ยเบาสุดท่านผู้ชมคิดเหมือนผมนะ Wolverine นะ มันเป็นเกาะสองหมายความว่าการที่ จี หก มันเจาะเข้าเนี่ยมันก็เจาะเข้าแรงงั้นแหละแต่ damage จะน้อยและ Wolverine ยิ่งเลือดตั้ง สี่พัน อยู่แล้วนะหมายความว่ามันมีโอกาสรอดจากการจากการโดน จี หก ชุดเดียวร่วงเพราะขนาดตัวต่อนะ อัพมาขนาดนี้ยังเลือดไม่เท่ากับ Wolverine เลย ผมบอกเลยว่า Wolverine เนี่ยสามารถเป็นหน่วยต้นเกมชั้นดีนะครับ ด้วยความเร็วที่ห้าสิบระยะการมองเห็นก็ไม่ใช่ธรรมดานะเก้าเซนอเลวิทันก็เก้าเซนนะครับตัวตุน เก้าเซนเวลามันตั้งโหมดท่านผู้ชมคิดดูนะเวลาวิทันต้องคือต้องขึ้นชั้นสี่แล้วอัพชั้นอ่านะน้องผาจู่โจมชั้นสามแต่ Wolverine อ่ะคือหน่วยชั้นหนึ่ง มันคือหน่วยชั้นหนึ่งที่เปิดมา แล้วก็มาเห็นเยอะ เยอะเลยล่ะ น้อยกว่ารถต่อก้าวสยานตั้งหนึ่งเซนแค่หนึ่งเซนนี่ขนาดไม่อัพนะท่านผู้ชมคิดดูนะ Wolverine เนี่ยมีประสิทธิภาพเยอะขนาดนี้ ในต้นเกมเนี่ย บอกเลยว่า คุณน่ะสามารถจู่โจมสมาพันธ์ได้แต่ต้องมีหน่วยสนับสนุนเพราะมันไปเดี่ยวไม่ได้หรอกถามว่าปราบทหารราบด้วยตัวเดียวได้ไหมได้ ถ้าคุณสร้างมันทันนะสามารถกำราบทหารราบได้ดีนะเดี๋ยวผมจะทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ผมได้อธิบายเสร็จราคาก็ไม่แพงด้วยนะสามร้อย ตัวต่อก็สามร้อยแต่เยอะแค่ตรง ซี พี กับความเร็วการผลิตเองช้านิดนึงคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ประมาณนั้นแหละอะช้ากว่าตัวตัวประมาณสักสามสี่วินาทีเอง ก่อตั้งสี่สิบก็ผมถ้าถามว่าเยอะไหม สำหรับเลือดตั้ง สี่พันห้าร้อย และเลือดสูตรนะถือว่าเยอะมาก โอเค แล้วพูดถึงปืนกลของมัน โอเค ข้อดีของ Wolverine ในที่ผมบอกไปคร่าวๆคลิปก่อนๆนะครับ มันจะเพิ่มอัตราการยิงถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมต้องจำเอาไว้เสมอว่า Wolverine เนี่ยจะมีขั้น อ่าวะระยะการลั่นปืนน่ะคือสามขั้นด้วยกัน ขั้นแรกคือยิงทีละนัด ทีละหนึ่งนัด ขั้นที่สองคือเริ่มยิงเป็น ชุด ชุดละสามสี่นัด และชุดและขั้นสุดท้ายก็คือยิงแบบต่อเนื่องนะครับ ถามว่าดีไหมผมบอกเลยว่าความเสียหายจะคูณสามขึ้น จาก แปดสิบสาม ก็คูณสามเข้าไปเลยครับ แต่มันยิงต่อเนื่องแบบรัวๆมาก และเป็นตอนนี้นะนะตอนนี้ Wolverine เป็นหน่วยที่ยิงรัวที่สุดในเกม ถึงช่วงยิงจะน้อยก็ตามแต่ Wolverine เนี่ยสามารถอัพเพิ่มช่วงยิงได้เยอะมากๆ จริงๆนะครับ เวลสูงนะเวลยี่สิบสอง Wolverine เนี่ยคือช่วงยิงตั้งสิบเซน เยอะกว่าหน่วยทางบกด้วยซ้ำนะยกเว้นรถต่อต้านอากาศยานนะอันนั้นก็สิบเหมือนกัน โอ้ my god นี่คือนี่คือข้อดีของ Wolverine โอเค แล้วก็มาพูดถึง skill ของมันครับ แต่ว่าพูดถึงปืนกลก็ถือว่าแรงอยู่นะ แปดสิบสาม หกสิบเจ็ด กับ ห้าสิบสอง ความแม่นยำนะข้อเสียคือความแม่นยำมันห่วย ถ้าเกิดอยู่นิ่งเนี่ยบอกเลยว่ายิงเข้าเกือบทุกนัด แต่ถ้าเกิดเคลื่อนที่เมื่อไหร่เนี่ยดูสิหายไปตั้งเกือบน้อยกว่าครึ่งนะอ่ะคิดดูจาก เจ็ดสิบห้า เป็น หกสิบ ยี่สิบหก นะ บอกเลยว่าผมบอกเลยว่าถ้าเจอทหารราบศัตรูเคลื่อนที่ด้วย ผมบอกว่าคุณไม่สามารถยิงมันโดนหรอก เว้นโดนแต่ว่าโดนน้อย แต่ต้องเป็นอัตราลั่นที่สามนะถึงจะโดน โอเค แล้วพูดถึง skill ของมันนะครับ เอ่อ skill ชื่อว่าสังหารหมู่ยิงระเบิดสิบลูกละใส่พื้นที่ หกหน่วย และ อันนี้มันอันนี้เป็น mechanic หรือว่าเป็นข้ออีกอย่างข้อจำกัดของ skill นี้นั่นก็คือ การที่ว่าถ้าเกิดศัตรูไม่ได้อยู่ในรัศมีของระเบิดนะ คือแบบอยู่นอกของจุดวงกลมนะบอกเลยว่า damage จะหายหมด คือเราต้องทิ้ง ผมแนะนำว่าให้ทิ้งใส่ หน่วยศัตรูที่มันอยู่นิ่งๆก่อน ถ้าเกิดศัตรูอยู่นิ่งเมื่อไหร่ปล่อยเลยครับ แต่ถ้าเกิดศัตรูมันยังแบบเคลื่อนที่อยู่ก็ผมแนะนำว่าผมไม่แนะนำไม่แนะนำเลยว่าให้ทิ้งใส่ในตอนที่ศัตรูมันเคลื่อนที่เพราะมันจะไม่โดนอ่ะ แถมมัน damage ไม่ค่อยแรง ก็ถือว่าแรงมันก็ถือว่าแรงอยู่นะ ก็ดูสิเวลาเติมก็สามารถห้าสิบวิ นี่ขนาดชั้นเรียนที่หนึ่งนะ ถือว่าไม่ถึงหนึ่งนาที ถือว่าโอเคอยู่ ความเสียหายก่อนหนึ่งหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดความเสียหายก่อนสองแปดร้อยหกความเสียหายก่อนสามห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผมบอกถ้าคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูคลิปเก่าของผมนะ Wolverine ปล่อยระเบิดใส่ซูดไม่เข้าเลย แต่ทหารราบเนี่ยเละทหารผมบอกแล้ว Wolverine เหมาะสำหรับต้นเกม กลางเกมปลายเกมมีไหมมันมีประโยชน์ไหมผมว่ามีนะสำหรับช่วยสอยเครื่องบินอ่ะนะ <laughs> โอเคแล้วมีระเบิดหนึ่งเซนช่องยิงก็หกเซน จะเห็นได้ว่าช่วงยิง Wolverine ช่วงยิง skill เนี่ยมันจะน้อยกว่าช่วงยิงปืนกลนะครับ ก็ไม่แปลกเนาะปืนกลกับระเบิดตรงที่คุณเนี่ยไม่เอาไปติดที่ตะขาบได้ไงวะ <laughs> โอเค ก็ผมแนะนำว่าให้ทิ้งดีๆนะครับ อีกอย่างนะ เวลามันทิ้งเนี่ยมันจะมันจะหันแล้วมันจะหันเอียงประมาณ สามสิบ องศาหรือ สี่สิบหก สี่สิบ องศานี่แหละ แล้วก็จะปล่อย ผมแนะนำว่าให้ท่านผู้ชมกะระยะให้ดีๆนะถามว่าแรงต่ออาคารไหม อุ้ยแรงอยู่นะสำหรับคนที่ไม่อัพอาคาร <laughs> ก็ประมาณนั่นแหละอะแล้วก็ skill กำแพงควัน เอฟเฟกต์ ประกอบหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ กำแพงควันเนี่ยบอกเลยว่ามันจะมีประโยชน์ถ้าเกิดศัตรูอยู่ระยะห่างนะครับ ไอ้ความไอ้คำว่าลดความเสียหายหรือการลดความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือศัตรูจะยิง damage น้อยลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดศัตรูอยู่ระยะห่างจากเรา ท่านผู้ชมจงจงฟังไว้นะครับ ถ้าเกิดเราอยู่ใกล้ๆกันและปล่อยควันเนี่ย บอกเลยว่า damage ศัตรูยังเท่าเดิม แต่ถ้าเกิด Wolverine ปล่อยควันปั๊บแล้วอ่ะให้ท่านผู้ชมนึกสภาพนะ อ่าเราปล่อยควัน ในตอนที่เรากำลังจะหนีจากพวกซูกำลังยิงใส่ไปในควันของเรา ทีนี้ยิ่งเราห่างจากซูเมื่อไหร่เนี่ยความเสียหายของซูก็จะน้อยลงเพราะความแม่นยำมันโดนผลกระทบจากระเบิดควันของ Wolverine ด้วย ข้อดีของระเบิดควันเลยนั่นก็คือ มันเนี่ยขึ้นอยู่กับ ช่วงยิงของ Wolverine ครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันบอกว่าช่วงยิงเพิ่ม ศูนย์จุดห้า ช่อง เพราะว่าไอ้ skill นี้จะเหมือนของเซอร์ริสเลยครับ นั่นก็คือมากหน่วยเดียวไม่ปล่อย คุณต้องมาสามหน่วยถึงจะปล่อย และมันขึ้นอยู่กับช่วงยิงของ Wolverine ด้วยครับ ไม่ขึ้นอยู่กับการอัพแต่อย่างใดอ่ะช่องเอ้ยใช่เออถูกแล้วการอัพใช้เงินแต่อย่างใด ด้วย cooldown ในสามสิบวินาที และระยะเวลาที่อยู่ในสนามตั้งสามวิ แล้วก็ถ้าเกิดหน่วยไหนเข้ามาในควันก็รับก็จะรับผลด้วย ผมบอกเลยว่านี่คือการอัพขั้นสุดยอดของระเบิดควันไฟฟ้าของฝ่ายต่อต้าน <laughs> เออเดี๋ยวสุดยอดมากเลยครับ Wolverine เนี่ย แต่ผมแต่ว่าต้องบอกอีกอย่างนะว่า Wolverine เนี่ยเวลามันจู่โจมหรือว่าโจมตีหน่วยเนี่ย มันจะเล็งได้แค่เป้าหมายเดียว ปืนกลของมันนะนี่เป็นเป้าหมายเดียว แต่ระเบิดเนี่ยสามารถ สังหารหมู่นั่นแหละ ปล่อยใส่หมู่ทหารส่งศัตรูโอเค มาพูดถึงวิธีการอัพนะ ผมแนะนำเลย ทุกหน่วยนะครับ เลือดเกราะ เมื่อท่านผู้ชมอัพเลือดเกราะได้แล้วประมาณสักเวลห้าขึ้นไปเนี่ย ผมให้แนะนำว่าให้อัพที่กระบอกปืนมันนะครับ ถ้าเกิดจะเห็นได้ว่าเวลามันจะเขียนคำว่าเวลาในเร่งการปืนกลก็คือ มันจะเพิ่มอัตราการลั่น และเพิ่มระยะเวลาของขั้นที่สามของปืนนะก็คือ เวลามันยิงเสร็จปั๊บแค่วิเดียวมันก็จะ cooldown และต้องเริ่มลั่นใหม่นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณอัพเนี่ยมันจะเพิ่มระยะเวลาให้มันแบบอยู่ในสถานะนั้นได้นานขึ้น ถามแล้วอะไรเนี่ย กระสุนใช่ไหมสามศูนย์จุดศูนย์ทับสามสิบ โอ้โห Wolverine เนี่ย ถ้าใครอัพตันเนี่ยผมต้องยอมแม่งไอฮาโหดเลสโหดชิบหาย โอเค แล้วก็ไอระบบความแม่นยำกับซ่อมแซมเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากเพิ่มระยะการมองเห็น แล้วก็เพิ่มความแม่นยำก็อัพมันนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลา เรามาทดสอบฮีโร่กันเลย เย้เฮ้ผมจะตัดคลิปนะครับ
Smoke 'em all! You call that damage? What a piece of me! Wreak havoc! You call that damage? You call that damage? They're testing my limits! Smoke and fire! Fire! Easy picking! This could be the end! Smoke 'em all! Oh, shut up! Blood for blood! Just a scratch! Give 'em hell! Oh, they ruined the fire! Son of a...
โอ้ใช่ ผมลืมบอกนะครับท่านผู้ชม อ่า การที่จะเล่น Wolverine คุณต้องเล็ง ถ้าเกิดเจอสถานการณ์แบบนี้ต้องเล็งหน่วยที่สำคัญนะครับสำคัญแบบไหนงั้นหรือ ก็จะเห็นได้ว่า Hammer สร้างความเสียหายให้กับ Wolverine มากกว่า Fortress ก็ควรเล็ง Hammer แต่ตอนนั้นผมก็เล็งแต่อ่า Fortress นะครับ ถ้าถามว่ามันมันมีสิทธิชนะแบบนี้ไหมผมบอกนะครับว่าชนะได้ถ้าเกิดเล็งหน่วยที่ถูกต้องนะครับ ก็การต่อสู้ต่อไปจะเป็นการต่อสู้เดิมนี่แหละ แต่อย่าอย่าไปสับสนนะครับว่าผมจะ boost ไม่ครับ อย่าลืมครับข้าไม่ boost
Smoke 'em all! Shut up! Just a scratch! You call that damage? Oh, shut up! Battle frenzy!
Smoke is fire the end! They're testing my limits! Oh, they ruined all the fun! Ready for a carnage! Give 'em hell! They're testing my limits! Oh, they ruined all the fun! They're testing my limits! Smoke 'em all! Want a piece of me! One down! Next! Oh, shut up! Blood for blood! Want a piece of me? Just a scratch! Bring it on! Tear him apart! Oh, shut up! Son of a... Smoke and fire! Give him hell! Want a piece of me? One down! Next!
We're taking fire!
Smoke 'em all! Tear him apart! Oh, shut up!
Incoming strike!
Bring it on!
Blood for blood! Wreak havoc! Oh, shut up! You call that damage? Oh, shut up! You call that damage? Want a piece of me? Just a scratch. Oh, shut up! Ready now! Just a scratch. Blood for blood! Yeah! Wreak havoc! Want a piece of me?
โอเค หลังจากการทดสอบในครั้งนี้ เดี๋ยวท่านผู้ชมมาถามว่า พี่ครับไหนล่ะซูดพี่ครับไหนล่ะขึ้นไประเบิด พี่ครับไหนไปทดสอบกับฮีโร่เซราฟิมกับโซลาริสนะครับ โอเค ผมบอกไว้ก่อนนะว่าซูดเนี่ย คุณอย่าไปคาดหวังอะไรครับ ซูดของคุณมิสเตอร์คิมเนี่ย คือแบบว่าเขาตันทุกอย่างนะและการที่ผมไม่อัพ Wolverine เลย ตายครับ ตายสถานเดียว ส่วนขึ้นไประเบิดเนี่ยขึ้นไประเบิดนะ Wolverine เนี่ยไม่ยิงไม่ได้ครับ เรื่องจริงนะครับ Wolverine ไม่ยิงนะ <laughs> เป็นหน่วยอากาศยานอะไรวะ เป็นหน่วยต่อต้านอากาศยานอะไรวะไม่ยิงเครื่องบิน <laughs> คือคือเป็นระเบิด <laughs> โอเค ส่วนฮีโร่สองตัวนั้นก็ท่านผู้ชมก็เห็นในคลิปที่แล้วว่า โอ้โห นี่ขนาดเวลศูนย์ยังทำกระแสได้ประมาณนิดหนึ่งได้นิดหนึ่งประมาณนั้นก็โอเคอยู่ฮีโร่ชั้นสามอย่าไปคาดหวังอะไรครับ ตาย <laughs> โอเค ก็อาจจะเป็นคลิปที่ผมอาจจะทดสอบผมผิดพลาดการทดสอบแบบไหนก็อย่าลืมก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคก็คลิปทดสอบในวันนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ ส่วน Beholder Hero อีกตัวหนึ่งของฝ่ายสมาพันธ์ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าผมจะได้เมื่อไหร่ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ เจอกัน yes.